สเตเดียมเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกลือกชัยบุญโทครับ หายไป ร่วมๆ เกือบเกือบสามสี่ปีแล้วนะครับ น้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระเก็บรับไปหน่อย โยนไปลุ้นกับอติคุณได้จังหวะมงยังไม่พ้นอันตรายนะครับบอลมาตกทางซาดอแล้วเปิดเข้าไปลุ้นโอ้ลูกนี้ออกหลังไปเยอะเลยครับ
มาแล้วตรงนี้แล้วนะครับการท่าเรือ
โซเรสนะครับ โยกมาขึ้นซ้ายแล้วตัดเข้าใน เปิดข้ามไปถึงดูดูจังหวะแม่จะมงนะครับเห็นทางสมพรยศเนี่ยออกมาไกลนะครับเล็งเสาสองแล้วไปไปไม่ถึง วัฒนากรยัดเข้ามาอานิเยทำได้ดีเหมือนกันครับให้วิลเลียมป๊อป ป๊อปแทงต่อมาเฮนรี่อานิเยแล้วออกมากวินครับ เข้าตรงนี้จังหวะห้าสิบห้าสิบแข็งพอนะครับที่จะเก็บบอลไว้
ครับโดนจับล้ำหน้าไปด้วยนะครับพยายามจะบอกเพื่อนเหมือนกันว่าคือปล่อยให้จ่ายบอลง่ายไปหน่อยครับ โอ้ ไม่พยายามเข้าไปกดดันในจังหวะจ่ายบอลตรงนี้ตรงนี้ล้ำหน้านะครับจังหวะออกตัวทำให้กวินที่ต้องออกมาตรงนี้เนี่ย ห้าสิบห้าสิบเลยก็ จะจับบอลได้ก่อนด้วยนะครับแต่ก็ล้ำหน้าไปแล้วด้วยนะครับ
อธิคุณนี่มาแทบไม่ต้องปรับตัวเลยครับเอาคราวนี้เปลี่ยนแกนดีครับขึ้นมาสุพร สุพรให้ตามช่องมาเลยครับซาดอมีซาเยฟดึงจังหวะสองคราวนี้ผ่านไม่ได้ครับไหลกลับคืนมาสุพรเปิดมาเสาแรกสกัดไว้ก่อนครับตรงนี้ก็เน้นปลอดภัยเลยครับวรวุฒิ อาทิคุณครับเปิดไปเสาสองเทตัวขึ้นมานี่ไปแล้วครับหนึ่งศูนย์อีกแล้วจากวิลเลนปอมครับโอ้กลายเป็นเจ้าไปหาไปแล้วครับกิเลนพยองนำเร็ว
ประตูที่สิบสองของเขาในฤดูกาลนี้นะครับไปเทียบดาวซัลโวแล้ว นี่เกมที่ยี่สิบนะครับโอ้ยิงไปสิบสองประตูแล้วกับฤดูกาลที่แล้วแล้ว จังหวะเตะมุม แล้วดูครับโอ้โหเอาชนะฟิลิปโบเลอร์ คือก็ตามประกบกันอยู่นะครับบอล ฟิลิปโบเลอร์ขึ้น ต้องบอกว่าวิลเลนป๊อปแข็งแรงกว่านะครับบอลมาตกตรงนี้แล้วมันพอดีพอดีเลยครับบอลเข้าหัว ต่างต่างคนต่างขึ้นมาเนี่ยแล้ว เนี่ยครับ
โอ้เผลอนิดเดียวนะครับไม่ได้ประชิดตัวแต่แรกนะครับ เกิดประตูครึ่งหนึ่งลูกก็ยิงเข้ากรอบคนละหนึ่งครั้งครับซึ่งเมืองทองก็กรอบครั้งแรกเป็นประตูเลย บดินทร์ยกเข้าไปลูกนี้ไม่มีใครโหม่งโดนครับสุดท้ายก็หลุดออกหลังไป บอลกลับมาครับในการครอบครองของเมืองทองพยายามจะเซตตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับบอลของพิชา ท่าเรือได้มาโซเรสทิมต่อเอาแล้วครับตามช่องขึ้นมาเหมือนกันเควินโอ้โห แม่เห็นเสาไกลเพื่อนเติมไม่ทันนะครับจะหลอกยิงเสาแรกลูกนี้กลายเป็นเปิดออกไปเฉยเลยครับ
ครับ
ขึ้นบอลจริงๆจังๆไม่ได้เลยครับเอาแล้วครับแทงทางลึกมาเสี่ยงดูแปะกันมาโซเรส เลาะมาจะฝากเจนโพโปขีเสร็จทางโอชาเอาแล้วครับ จ่ายมาตัวนี้ไม่ดีแล้วเควินสปีดพานิซาดอมิซาเยฟจ่ายมา ไปซ้อนไม่ได้ทันครับโอชา ป๊อปเลือกเปลี่ยนครับขวามาที่ซาดอมิซาเยฟมีพื้นที่ให้ได้เล็งแล้วมองเลยครับ ใจเลือกยัดเข้าในมาอดีเยเกี่ยวได้อือจังหวะ เหมือนสองจิตสองใจนะครับจะผ่านให้กับวิลเลียมป๊อปแต่ว่าเพื่อนไม่ได้ไปตรงนั้นครับ เล็งแล้วเปิดมาเสาแรกโอ้โหยังติดหัวชาบอลสองมาลุ้นกันครับเอาผ่านแล้วซัดลูกนี้เอาติดเซฟลงอีกทีโอ้โห บอลมันเข้าระยะไม่รู้จะเล่นตรงไหนดีครับจะขาหรือจะหัวครับดูรุน
โอ้โหลงมาก็เกือบจะทำประตูได้เลยนะครับเดซโบริยา บอลที่ยิงมาเก็บได้นะครับ ดูเต็มมุมก่อนตรงนี้นะครับมงมาฟิลิปโรเลอร์ยิง จับอยู่เลยแล้วโอ้โหจะยิงย้อนยังเซฟไว้ได้ดีเลยนะครับสมพรยศ เนี่ยครับโอ้โหแล้วยิงเร็วทันทีแล้วจะโมงสวนไปทีกับนูริศยันเกม บอลมันเบาไปนิดนึงครับ
โรเชล่า ยกให้มาฝากที่โซเรสครับเปิดเข้าในโบดิยามงชงมาแล้วสัตว์ลูกนี้โอ้โหตอนนี้พาราไม่ได้ครับยังเข้าอีกทีหนึ่งโบดิยาจะเกี่ยวไม่ติดครับตามเบียดโดยนีโฮมแล้วสุดท้ายครับโอ้ มีธงมาแล้วครับมาล้ำหน้าครับ
ครับ
การท่าเรือยังขึ้นบอลอยู่ ออกมา อ้าวเจอชนกระแทกแล้วตรงนี้ไม่ฟาวก็เสร็จทางเมืองทองขึ้นมาสามต่อสามนะครับด้านข้างมีเติมเหมือนกัน ธีรพลเยาะเย้ยดวลกับทางปรวุฒินาเวศตัดเข้าในไหลเข้ากลางฝ่าวิลเล่ป๊อปเปลี่ยนออกมาซาดอมิซาเยฟไหลคืนกลับมาได้ซัดลูกนี้เลยครับจังหวะมันได้แล้วครับเติมขึ้นมา
ขึ้นมาตรงนี้ ได้จบเลยนะครับ
ยังมีต่อให้อีกสักนิดหนึ่งครับแล้วสุดท้ายเซตบอลไปมาก็ไม่รอแล้วนะครับผู้สินต่อพงษ์สมสิงห์เป่าจบครึ่งแรกครับ ฟิลิปโรเลอร์ เมืองทองเดิน pressing ตรงนี้โอ้ยเจอชนเอาเลยครับแล้วเข้าทางอานีเยเล็งเล็งอีกโอ้โหลูกนี้ไปติดตอนกวินครับตามมาแก้ตัวครับปรวุฒินาเวศ
กำลังจะมาที่ อันนี้เยอะนะครับโอ้มีความแข็งแกร่งนะครับ ตรงนี้จับบอลยาวเนี่ยไปไปปั๊มเอาชนะได้โอ้โหถ้าหลุดมาตรงนี้เนี่ยจับแล้วโอ้โห สองจีสองใจไปหน่อยครับ
ทุ่มเร็วมาเร่งจังหวะมากขึ้นแล้วนะครับสิงห์เจ้าท่า โซเรสมาที่ปกรณ์ ปกรณ์เลาะเล็งครับเปิดเข้าไปลูกนี้ก็ลึกถึงมือของสมพรยศ เควินครับเปิดเข้าไปเสาแรกตรงนี้มีปกรณ์ไปพักครับโอ้บอลลึกมาถึงด้วยแต่ว่าชาร์จออกไป ปรเมศครับคืนกลับมา เจสเปอร์นีโฮมสมพรยศเปิดมาเข้าทางของปกรณ์ไปพักครับรอฟิลิปโรเลอร์เติมขึ้นมา ไหลต่อมาเซโกโซเรส โซเรส ล้อหักเข้าในเองครับแล้วหยอดเข้าไปบอลพักได้สัตว์ลูกนี้โอ้โห อุตส่าห์พลาดแล้วนะครับแต่ฝั่งของโคชาแต่ว่ายิงออกไปเองครับโบริยา อีกทีนะครับอาติคุณโยนมาเสาสองมงตั้งพักแล้วซัดลูกนี้แล้วพาไปเลยครับโอ้ สองศูนย์ตรงนี้ครับเมืองทองหนีไปแล้วครับจากทางธีรพลย้อยเย้ยครับ
ทำได้เด็ดขาดมากๆนะครับอดิคุณนะครับเปิดเสาไกลให้คราวนี้เป็นซาดอมิซีเอฟโอ้โห โมงชงแบบง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ ตัวประกบก็ไม่มีเลยครับโอ้โหไปดูบอลจับแล้วโอ้โห คือจับเนี่ยยังไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือที่เข้ามาบีบถึงเลย โอ้โหแล้วซัดด้วยซ้ายตรงนี้ก็ถือว่า ก็ต้องชมทาง ธีรพลด้วย โอ้โห นิ่งมากนิ่งพอที่จะ อัดด้วยซ้ายลูกนี้ให้บอลมันตรงกรอบแล้วก็โอ้โหหมดสิทธิ์ที่กวินเองจะเซฟได้เหมือนกันครับ โอ้สองต่อศูนย์ครับเมืองทองขึ้นนำการท่าเรือนะครับ โอ้โห เอาอยู่เลยอ่ะดูการท่าเรือ
พยายามเร่งเต็มที่แล้วแทงมาโซเรส หักมาจุดนั้นพบไม่มีใครเลยครับเตะสกัดมาตรงนี้สวยเลยครับพิชาให้ต่อมาเฮนรี่อาริเย อาริเยหาจังหวะแทงต่อไปทะลุเอาแล้วครับปรเมศอภิไลจี้แล้วยิงมีฉลับครับแล้วบอลไปตรงตัวของกวินครับ ตัดกลับมาครับการท่าเรือได้ฟาวล์ทางบดินทร์ผาลาครับ
เกมน่าจะต้องเปิดขึ้นมากกว่าเดิมแล้วครับเพราะว่าการท่าเรือ ประตูแรกต้องมาให้เร็วครับสับมาตรงนี้ สุพร หวดเลยครับ ฟาวดื้อๆเลย
ฟรีคิกของปกรณ์ เปิดยัดเข้าไปลุ้นแล้วบอลลูกนี้เอาโหเราบอลถึงครับสัมผัสแรกของโกซุกีครับให้การท่าเรือตามมาหนึ่งต่อสองครับ
โอ้โหถือว่าเปลี่ยนถูกตัวจริงๆมือทองจริงครับโค้ชวุฒิ ถือว่า ช่วงเวลาที่เหลือนี่น่าจะมีแรงฮึดขึ้นมาทันทีเลยครับ ดูครับโอ้โหเปิดแม่นเลยนะครับ ประกรณ์ โอ้โห เปิดข้ามมากลายเป็นว่า จุดตรงนั้นนี่ก็ไม่มีผู้เล่นของเมืองทองที่จะเข้าถึงนะครับ ประตูที่สองของโกซุกีในฤดูกาลนี้ครับโอ้พอข้าม ปรเมศมาเนี่ยทำให้ลูคัสโรชาได้อยู่ข้างหลังเองก็ เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ
พิชาธีรพล พิชา เอาเข้าในมาจนได้ครับเลาะมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ไหลเข้ากลางมาเอาซ้ายวัฒนากรเล็งแทงต่อหมุนครับซาดอร้อยทีหนึ่งซาดอหาจังหวะจะเข้าขวาไหลปรเมศซาดลูกนี้โอ้โหไปตรงตัวกวินครับไปครับเป็นเรื่องเหมือนกัน
โอ้โหครองบอลอยู่นานครับหาบอลไม่เจอเหมือนกันนะครับเกมรับของการท่าเรือ
ย้ำไปอีกทีนะครับเสาแรกโอ้โหแม่จุดเดิมๆครับแต่เปลี่ยนมานิดเดียวครับได้เต็มๆเลยครับทางเจสเปอร์ดีโฮม
ดูบอลเปิดมาเข้าหัวเลยครับ
<laughs> เลาะเข้าในมาไหลบุริยาแปะต่อศิวกรเกือบจะช้านะครับแต่ว่ายังเก็บได้ ปกรณ์เปรมพัก สายสุดครับไปที่เควินดิโรมรำ เควินเล็งแล้วเปิดเข้าไปลุ้นด้านในเอ้าโหออกมาไม่เจอบอลครับแต่ว่าสุดท้าย ไม่มีก็แถวสองตัวซ้ำเหมือนกันท่าเรือก็สกัดไปก่อนวัฒนากร เอากลับมาเปิดเข้าลูกนี้ไม่ได้ครับแถวสองซัดลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกครับ ให้ยืนกันแน่นจังหวะพอดีพอดีเลยครับลูกซ้ายของศิวกร บอลยังพันขาอยู่เอาตัวรอดมาได้พยายามจะคล้องหนีครับ บอลปลิ้นมาโกซุกีให้ต่อฟิลิปเล็งแล้วเปิดเข้าในไม่ได้ครับติดเจสเปอร์ดีโฮม สายของทักเควิน กึ่งยิงกึ่งผ่านมันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ
ครับ ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับตรงนี้
ปรเมศนะครับเล่นกับทางพิชา ตามสอดมารับบอลได้พอดีครับลุยหนีทาปกรณ์มา ไปต่อครับปรเมศโยกอีกทีนึงซัดลูกนี้ แม่ได้ล่อมาคนเดียวนะหาจังหวะจบได้ด้วยครับ ศิวกรแทงต่อมาเก็บได้อาดิศักดิ์เปิดออกมาด้านข้างนะครับน้ำหนักถึงทางเควินดิรมรำเล็งแล้วหยอดเข้ามาได้ขึ้นโมงโอ้โหอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับมาทันตำแหน่งนี้แต่ว่าสุดท้ายก็หวนโมงไป
ช่วงท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ เมืองทองยังนำการท่าเรืออยู่สองต่อหนึ่งครับ
ลุยขึ้นมาพิชาวันนี้สู้ดีเหลือเกินครับโอ้โหบวกไปประกรณ์ร่วงไปผู้สินปล่อยนะครับไม่มีปัญหาลุยขึ้นมาแล้วซัดไกลเลยครับมีสองแตกเลยครับกวินแต่ตามเก็บได้ประกรณ์เล็ง ฝากมาตั้งที่โกซุนกี แล้วเปลี่ยนออกมาที่เซโกโซเลส โซเลสเปิดเข้าไปด้านในได้ป่งครับโอ้โหจริงๆก็เข้าตำแหน่งได้เร็วนะครับโบริยา
ครับ ก็แพ้มาทั้งใน เอฟ เอ คัพแล้วก็เกมลีกครับ โอ้สุดท้ายวันนี้เป็นเมืองทองครับที่เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ